โชว์ฟันขาวหน่อยครับ โอ้โห ขาวมาก น่ารักมาก เกล แปรงลิ้นก่อนลูกเนี่ยแลบลิ้นมาแลบลิ้นมาแลบลิ้นมา พี่โอ้ นี่เป็นไงแปรงลิ้นรู้จัก อ่ะแปรงฟันก่อน แปรงฟันกันนะเห็นไหมหันมาหันไปดูกล้อง
อืม
เห็นไหมโอเค
อืม
พ่อกาย พ่อแปรงให้กายตั้งแต่เล็กๆอ่ะ ตั้งแต่กายยังไม่มีตั้งแต่มีฟันนิดเดียวอ่ะมีฟัน 2-3 ซี่อ่ะ จำได้ปะ
อืมก็ได้
เนี่ย พ่อแปรงให้กายอ่ะแปรงข้างหน้าก่อนไม่รู้จะแปรงถูกวิธีหรือเปล่า แปรงไปเถอะ เพราะว่ากายแปรงเองอ่ะก็ไม่สะอาด
อืม
กายแปรงไม่เป็นนะพ่อสอนให้กายแปรงกี่ทีแล้วกายแปรงไม่สะอาดเลย แปรง2 ทีก็เสร็จแล้ว เห็นคนอื่นอะฟันดำไหมเพื่อนอ่ะเพื่อนที่โรงเรียนฟันดำไหม
อืมก็เห็นมันก็ตัวนะ
แปรงบ้างก็อ่ะข้างบนข้างในข้างใน
คือไปบางคนนะ
นะข้างในบ้างข้างในข้างในซอกฟัน ดูข้างใน งัดขึ้นงัดขึ้นงัดจากข้างในงัดจากข้างในอุ้ยกระเด็นหน้าพ่อ งัดจากข้างในออกมา งัดอ้าปากก่อนอ้าปาก งัดจากข้างในออกมาอ่ะงัดจากข้างบนลงล่างนะอุ้ย เบาๆอายเขาหัวเราะเสียงดัง อุ้ย เอาไม่เอาแล้วไม่งัดแล้ว อ่ะยิงฟันนี้ยิงฟันนี้ นี่แปรงนี้นะ ถูกวิธีเปล่าก็ไม่รู้นะแต่แปรงให้สะอาดก็พอ อย่างน้อยกายก็ฟันขาวอะนะฟันขาวแล้วก็ไม่ผุตักซี่เลย
อืม
อ่ะ เนี่ยฟันขาวอ่ะเดี๋ยวบ้วนก่อนนะบ้วนน้ำก่อน อ่ะบ้วนน้ำก่อนบ้วนก่อนบ้วนตรงนี้บ้วนพื้น บ้วน ปุ๊กปุ๊กเลยปุ๊กปุ๊ก ทำงี้ด้วยทำงี้ด้วยนี่อ๋อเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กลัวเขาเรียกกลัวเอางั้นเอา อันไหน ไหนดูดิ ไหนดูดิยิงฟันยิงฟันให้กล้องดูที่ขาวยัง ใกล้ๆโอ้ยฟันขาวเห็นไหมเนี่ยขาวยิงฟันโชว์เลยโอ้ยเยี่ยมเลย ฟันขาวเลยไหม ฟันสวยเลยเนี่ยถ้ากายแปรงเองอะ
ไหนลองดูทั้งซีกดิ
ถ้ากายโอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยสุดยอดถ้ากายแปรงเองจะได้ขาวงี้ไหม แล้วเมื่อไหร่จะแปรงเองเป็นอะ ฮะ
อืม
เมื่อไหร่จะแปรงเองเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องเป็นรุ่นใหญ่ก่อนเหรอ
เอ๊ะเรื่อยๆกัน เห็นพ่ออ่ะ
ฟันขาวไหม
แต่ฟันขาวมากเลยนะถ้าได้พ่อนะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปแปรงให้น้องเกลบ้างไป
โอเคมันไปให้เจอแล้ว
แปรงให้น้องเกลบ้างไป อ่ะเมื่อกี้อาบน้ำพี่กายเสร็จแล้วแต่อาบน้ำเราไม่ถ่ายนะโป๊ เนอะถ่ายแปรงฟันอย่างเดียวเนอะไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย อ่ะเกลจะแปรงยากหน่อย เกลเมื่อไหร่แปรงเองได้อะลูกฮะ มาอุ้ยกระเด็นใส่หน้าพ่อเนี่ยเมื่อกี้ก็กายก็เด็นใส่หน้าพ่อทีแล้ว เนี่ยพ่อแปรงให้ตั้งแต่ฟันสองซี่ยังแป๊บเดียวว่าเลยเพิ่งจะเกล หนูเกลครับเพิ่งจะแปรงสองซี่เองนะพ่อแปรงไม่ได้เหมือนกายเลยกายนะแปรงข้างในข้างหน้างัดขึ้นงัดลงได้แต่เกลไม่ได้เลยเนี่ยกระเด็นกระเด็น เอาใหม่เอาใหม่มัวมัวแล้วอ่ะข้างบนก่อนข้างบนก่อนเอาใหม่แต่ก็ยังดีอยู่ก็ยังฟันสะอาดอยู่ แต่ก็ยังถือว่าฟันสะอาดนะฟันขาวกว่าเพื่อนเนาะ คนอื่นนะเราไม่ล้อเขาเนาะฟันดำปีอ่ะบางคนเนาะแต่เกลไม่มีฟันหล่อเลยไม่มีฟันผุเลยไม่มีฟันดำ
ก็เป็นนักเรียน
เป็นโรงเรียนเหรอ เออไปโรงเรียนก็ต้องฟันขาวเนี่ยยิงฟันโชว์ดิยิงฟันโชว์ยิงฟันโชว์กัน
แล้วก็คุณคอปักปีขันเอา
เอาเลยไหนยิงฟันนี้ยิงฟันนี้โชว์เอ้ยเอาแปรงลิ้นด้วยเมื่อคืนเราแปรงลิ้นเนี่ยไหนแปรงลิ้นรุ่นใหญ่ก่อนรุ่นใหญ่ เกล แปรงลิ้นก่อนรุ่นใหญ่แลบลิ้นมาแลบลิ้นมาแลบลิ้นมา พี่โอ้นี่เป็นไงแปรงลิ้นรู้จักเมื่อคืนก็ให้แปรงลิ้น นี่เป็นไงแปรงลิ้นด้วยนะแต่พี่ไกไม่ได้แปรงลิ้นเป็นไงแลบลิ้นเป็นสนุกไปเออเป็นสนุกไปไอ้ที่นึงแปรงมันแต่ข้างหน้านะเกลไม่ค่อยให้พ่อแปรงข้างในอ่ะ ก็ยังดีเนาะมันก็ไม่ผุเดี๋ยวโตกว่านี้พูดรู้เรื่องก็ให้แปรงอ่ะแปรงลิ้นอีกชอบอีก <laughs> แต่เรื่องอ่ะพอบ้วนบ้วนอ่ะอ่ะบ้วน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 ปากเดี๋ยวพอละบ้วนปาก อ่ะบ้วนตรงนี้บ้วนใส่เพื่อนเออไม่ใช่บ้วนปากก่อนหนูบ้วนปากก่อนกุ๊กกุ๊กก่อน เออบ้วน นั่นไงนี่ทางนี้ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเขาโป๊นะเดี๋ยวโป๊นะเดินไปไกลเดี๋ยวโป๊นะเออ
อ่ะพอแล้วนะกดแล้ว
ยังอย่าพึ่ง อ่ะ อุ้ยบ้วนใส่แก้วตัวเองอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่บ้วน อ่ะ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวอาบน้ำนะอาบน้ำอาบน้ำเราไม่โชว์นะโป๊
อาบน้ำแล้วค่ะ
อ่ะโชว์ฟันขาวหน่อยครับโชว์ฟันขาวหน่อยครับโอ้โหกายฟันขาวมากเลยเกลเกลอ้าปากเกลจะไม่เห็นฟันขาวเออนั่นแหละยิงฟันอย่างนั้นอ่ะยิงพร้อมกันยิงพร้อมกัน
เกลจะห้า
โอ้โห ขาวมากน่ารักมากเป็นไงขอบคุณครับพ่อก่อนเกลกาย
ขอบคุณคร
ที่พ่อแปัรงฟันให้หนู
บขอบคุณครับ
พ่อแปรงฟันให้หนูสองคนเลยตั้งแต่เด็ก ๆ เลย ขอบคุณครับยัง
ครับ
แล้วไหนบอกพ่อตีเมื่อไหร่แปรงเองได้
น่าจะเป็นรุ่นใหญ่
อ๋อเป็นรุ่นใหญ่ก่อนโอเค รู้เรื่องซึ้ง อ่ะโชว์ฟันขาวอีกทีเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวลาแล้ว อ่ะเดี๋ยวลาเดี๋ยวลาเพื่อนๆแล้ว
เกลโชว์ฟันขาว
อ่ะเกลโชว์ฟันขาวหน่อยค่ะเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปนอนแล้วเดี๋ยวพากันไปนอนแล้วโชว์ฟันขาวหน่อยค่ะ
เกลโชว์ฟันหน่อยเร็ว
น้องเกล เกลโชว์ฟันขาวหน่อยยิงฟันหน่อยยิงฟันหน่อย ไม่เอาแล้ว
ดักตัวน้อยกระดูน
อ๋อจะดูการ์ตูนแล้วจบข่าวไม่เล่นด้วยแล้ว ดูการ์ตูนแล้วโอเคงั้น bye bye ก่อนกาย bye bye ก่อน
บ๊ายบา
bye bye เกล
ย
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
นะครับ
bye bye
ผู้ชมทางน่ารัก
bye bye อ๋อ bye bye โอเคครับ bye bye เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ